อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับสัปดาห์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่ หก จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมอิรฟานแวหมะ
และดิฉันฟิรดาสุรัตนมานรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
สำหรับช่วงแรกนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโครงการฮาลาล Science Week ครับซึ่งในโครงการฮาลาล Science Week เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะฮะจากปีที่ผ่านมาจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนั้นอย่าลืมรับชมกันนะครับ
ส่วนช่วงดรวินัยทองนะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชมศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสำนักงานเชียงใหม่กันค่ะ
ใช่แล้วครับจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนั้นอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฮาลาลวอล์กนะครับ วันนี้ผมอานัทเด่นยิ่งโยชน์จะมาแนะนำกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลให้พวกเราได้ทราบกันนะครับกิจกรรมที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่าฮาลาล Science Week นะครับหรืองานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับซึ่งงานนี้นะครับเราจัดขึ้นมาแล้วเป็นปีที่สองนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับโดยในปีนี้เราก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนะครับ งานฮาลาล Science Week นะครับเป็นงานที่รวบรวมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานด้านวิทยาศาสตร์ไว้มากมายนะครับเพื่อให้เยาวชนบุคคลทั่วไปนะครับที่อยากจะเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามารับรู้เข้ามารับฟังรวมถึงนำนวัตกรรมที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลได้พัฒนาขึ้นไปเนี่ยได้นำมาต่อยอดสู่ระดับนานาชาตินะครับกิจกรรมฮาลาล Science Week ประกอบไปด้วยหนึ่งนะครับกิจกรรมเข้าค่ายแข่งขันและตอบปัญหาด้านวิทยาศาสตร์ฮาลาล ฮาลาล Science Camp and Quiz Bowl นะครับกิจกรรมที่สอง ฮาลาล Science Competition หรือการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์กิจกรรมที่สามการประชาพิจารณ์มาตรฐานฮาลาลนะครับหรือ Public Hearing กิจกรรมที่สี่นะครับเป็นกิจกรรมเดินวิ่งครบรอบ สิบหก ปีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับแล้วก็กิจกรรมที่ห้านะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าการแสดงความยินดีครบรอบวันจัดตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลกิจกรรมที่หกก็คือกิจกรรมพิธีเปิดฮารอมิวเซียมและกิจกรรมที่เจ็ดก็คือการเปิดตัวแอปพลิเคชัน How Plus นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเก็บภาพบรรยากาศของกิจกรรมที่จัดขึ้นในปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับกิจกรรมแรกนะครับก็คือกิจกรรมที่ชื่อว่า ฮาลาล Science Camp and Quiz Bowl นะครับกิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยจะรับเปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาที่เรียนด้านวิทยาศาสตร์จากทั่วประเทศเลยนะครับที่เรียนอยู่ชั้นปีที่สามที่สี่เนี่ยที่เรียนด้านวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเคมีชีวะไบโอเคมหรืออะไรก็ตามนะครับที่มีความสนใจอยากจะได้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยเราก็จะส่งใบสมัครไปให้น้องๆตามมหาวิทยาลัยและเราก็จะคัดเลือกเด็กๆที่มีคุณสมบัติตามที่เราต้องการนะครับเพื่อที่จะนำมาเข้าค่ายแล้วก็อบรมนะครับโดยเราจะคัดเลือกเด็กทั้งหมด ยี่สิบห้า ทีมนะครับประกอบไปด้วย ห้าสิบ คนจาก สิบห้า มหาวิทยาลัยนะครับเราก็จะนำน้องๆเหล่านี้ครับมาอบรมให้ความรู้เขาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์ฮาลาลหลักสูตร สอง ชั่วโมงนะครับมีการพาไปเข้าค่ายนะครับที่ศูนย์ฝึกอบรมนะครับมีการทำกิจกรรมนักวิจิตรอาสาไปเก็บขยะกันที่ชายหาดนะครับแล้วก็มีการฝึกปฏิบัติการณห้องปฏิบัติการของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลพอน้องๆเหล่านี้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องวิทยาศาสตร์ฮาลาลแล้วเนี่ยเราก็จะมาเป็นการประเมินความรู้โดยการแข่งขันตอบปัญหานะครับโดยเราก็จะมีคำถามมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่น้องๆได้เรียนไปในช่วงที่เข้าค่ายนะครับผลการแข่งขันปีที่ผ่านมานะครับทีมที่ชนะเลิศก็ได้แก่ทีมของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับส่วนกิจกรรมที่สองนะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับหรือ Halal Science Competition นะครับกิจกรรมนี้นะครับเราจะเป็นกิจกรรมที่ให้กับน้องๆเยาวชนระดับมัธยมนะครับที่เรียนวิทยาศาสตร์หรือเรียนสาขาที่เกี่ยวข้องนะครับเราจะให้น้องๆเหล่านี้ไปคิดค้นโครงงานวิทยาศาสตร์มาโดยปีที่ผ่านมานะครับเราแบ่งโครงงานวิทยาศาสตร์ออกเป็นเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพสาขาวิทยาศาสตร์มัลติมีเดียและก็สาขาสิ่งประดิษฐ์นั่นเองนะครับก็คือเราเปิดรับสมัครจากทั่วทุกภูมิภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับโดยน้องๆแต่ละภาคเนี่ยก็แบ่งรางวัลกันไปอย่างล้นหลามนะครับส่วนกิจกรรมที่สามนะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าฮาลาลรันหรือกิจกรรมวิ่งครบรอบ สิบหก ปีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับเป็นการวิ่งการกุศลนะครับโดยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดรับสมัครคนเข้าร่วมกิจกรรมนี้ห้าร้อยคนนะครับซึ่งคนก็เข้าสมัครกันอย่างล้นหลามนะครับเต็มในเวลาที่รวดเร็วมากนะครับก็คือเป็นการวิ่งเพื่อฉลองครบรอบ สิบหก ปีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับสำหรับกิจกรรมฮาลาลรันนะครับปีที่ผ่านมาเราได้รับเกียรติจากรองอธิการบดีนะครับนายแพทย์นรินทร์นะครับได้มาเป็นประธานเปิดร่วมกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วินัยนะครับส่วนกิจกรรมที่สี่นะครับเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าการประชุมมาตรฐานนะครับก็คือเป็นเราจะเป็นการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิด้านวิชาการนะครับทางด้านศาสนาด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมาประชุมร่วมกันในการจัดทำมาตรฐานฮาลาลสาขาต่างๆนะครับโดยในปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีทั้งหมดห้าสาขาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตมาตรฐานอาหารฮาลาลมาตรฐานการท่องเที่ยวนะครับมาตรฐาน supply chain นะครับมาตรฐานเครื่องสำอางและก็มาตรฐานการจัดการด้านฮาลาลนั่นเองนะครับเราก็ได้มีการประชุมและก็นำผลของการประชุมเนี่ยมาจัดทำประชาพิจารณ์มาตรฐานต่อไปในงาน Thailand Halal Assembly นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมที่ห้านะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า กิจกรรมการแสดงความยินดีครบรอบ สิบหก ปีศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลนะครับ ซึ่งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราก็ได้จัดตั้งมาเป็นปีที่ สิบหก แล้ว โดยในปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยถือว่าเป็นปีที่ สิบเจ็ด เราก็เชิญหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาแสดงความยินดีรวมถึงมาให้ชมผลงานของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่ได้ทำมาตลอด สิบเจ็ด ปีนั่นเองนะครับ ภายในงานวันนั้นนะครับ เราก็จะมีกิจกรรมที่ หก ก็คือกิจกรรมเปิดตัว Haram Museum Haram Museum หรือพิพิธภัณฑ์สิ่งต้องห้ามและต้องสงสัยนะครับ เราได้เป็นจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ได้รวบรวมของวัตถุดิบผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องสงสัยว่าจะมีการปนเปื้อนหรือเปล่านะครับ โดยเรามีการแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ โซน ถ้าเกิดท่านใดอยากสนใจ อยากจะเยี่ยมชมก็สามารถเข้ามาติดต่อขอเยี่ยมชมได้ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลสำนักงานสวนหลวงสแควร์นะครับ นอกจากนั้นนะครับ กิจกรรมสุดท้ายของ Halal Science Week นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าเปิดตัวแอปพลิเคชัน How Plus นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นข้อมูลทางด้านการตลาด หรือข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจของผู้ประกอบการฮาลาลให้สามารถทำธุรกิจผ่านระบบอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ไปสามารถดาวน์โหลดได้ในช่องทางการดาวน์โหลดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Google หรือทาง App Store นะครับ โดย search คำว่า How Plus ก็สามารถดาวน์โหลดแล้วมาล็อกอินเข้าใช้ระบบได้ครับ ประโยชน์ของกิจกรรมนี้นะครับ ก็คืองานวิทยาศาสตร์ฮาลาลได้รับการกล่าวถึงในวงกว้าง เกิดการพัฒนางานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลต่อการพัฒนาการศึกษา งานวิจัยที่พัฒนาขึ้นได้ถูกต่อยอดและนำไปสู่การใช้จริง เยาวชนได้รับการพัฒนามากขึ้นนะครับ เยาวชนมีความเข้าใจและก็สามารถนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เกิดการพัฒนาบุคลากรที่ทำงานในสายวิทยาศาสตร์ฮาลาลนักวิจัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ สามารถสร้างภาพลักษณ์อันดีและประชาสัมพันธ์งานด้านวิชาการของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลให้แก่ประชาคมโลกได้รับทราบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ทางคณะผู้จัดต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลรองศาสตราจารย์ดรวินัยที่ได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆของพวกเรา ผู้บริหารของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล หัวหน้างาน หัวหน้าส่วนงานต่างๆ รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ร่วมไม้ร่วมมือกันทำให้กิจกรรมนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทำให้เยาวชนของเราเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนวิทยาศาสตร์ และนำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สุดท้ายผมฝากพวกเราติดตามชม Halal Science Week ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเดือนสิงหาคมด้วยครับ สำหรับวันนี้ช่วง Halal Walk ได้จบลงแล้วนะครับ และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะฮ์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภราดรสุริพงศ์นะครับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ อยู่ประจำอยู่ที่สำนักงานเชียงใหม่ครับผม เอ่อเราพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจฮาลาลนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของอนาคตสองอันนี้เป็นประเด็นประเด็นที่น่าสนใจมากก่อนอื่นเราต้องเข้าใจกับเรื่องคำว่าเศรษฐกิจฮาลาลก่อน คือหลายคนเข้าใจคำว่า economy เนี่ย คืออาหารฮาลาลนะครับจริงๆฮาลาล food จริงๆฮาลาล food เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมเดียวภายใต้ฮาลาล economy นะครับจริงๆถ้าพูดถึงฮาลาล economy เนี่ยจริงๆมันมีมากมายเลยแต่หลักๆเนี่ยก็แบ่งออกมาเป็นประมาณสักหกหมวดนะครับหมวดแรกก็คือเรื่องฮาลาล food ที่เราเห็นกันทั่วไปแล้วเรารู้จักกันมานานมากแล้วนะครับอันที่สองก็คือเรื่องของ Islamic Finance เรามีเรื่องของธนาคารอิสลามเนี่ยเราเรารู้จักเรื่องนี้ประมาณสักสิบปี ก่อนหน้านี้ก็ก็ไม่ได้ถูกยกขึ้นมาเป็นประเด็นสักเท่าไหร่นะครับเป็นอุตสาหกรรม เอ่อเรื่องฮาลาล travel นะครับก็อุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ อันที่สี่ก็คือแฟชั่นนะครับซึ่งเราก็มีอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็ถูกยกขึ้นมายกระดับให้เป็นเรื่องของเรื่องฮาลาลแฟชั่นนะครับเรื่องของ media แล้วก็ recreation ไอ้ media ก็คือพวกสื่อต่างๆแล้วก็สิ่งความบันเทิงต่างๆที่เป็นเรื่องของฮาลาลอันนี้เองเนี่ยเพิ่งจะโตขึ้นมากๆเนี่ยภายในระยะเวลาแค่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแต่ในอนาคตจะโตขึ้นมากกว่านี้มากๆนะครับ ในประเทศไทยเราพูดถึงเรื่องสื่อปลอดภัยสร้างสรรค์เป็นต้นอันนี้ก็แบบเดียวกับเรื่องเรื่องของ ฮาลาล media แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ เรื่องของยารักษาโรคเวชภัณฑ์และยารักษาโรค pharmaceutical แล้วก็พวก cosmetic ซึ่งฮาลาล cosmetic นี่ สองปีให้หลังเองเนี่ยบูมมากๆนะครับผมพอมีจะจะมีตัวเลขบ้างนะครับของบางอุตสาหกรรมอย่างฮาลาล food เนี่ย ก็ ก็โตโตกันมาประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในอุตสาหในขณะที่เศรษฐกิจโลกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอุตสาหกรรมอื่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ฮาลาล food เนี่ยโตขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ เกือบๆทุกๆปีนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าอีก สี่ห้า ปีเนี่ยก็ยังโตขึ้นในในลักษณะใกล้ใกล้เคียงกันนะครับแต่สิ่งที่โตนำอุตสาหกรรม ฮาลาล food เนี่ยก็คือเรื่องของ ฮาลาล financial หรือ Islamic finance นะครับมีการ คาดการณ์ว่าจะโตขึ้นมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับเพราะปัจจุบันในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องของอะไรเนี่ยมัน แทบจะ ถูก disrupt ไปเรียบร้อยแล้วเราเราพูดถึงสตาร์ทอัพที่มา disrupt ธนาคารอะไรต่างๆนะแต่ Islamic Finance กลับกลายเป็นอุตสาหกรรมที่กลายเป็นอุตสาหกรรมสตาร์ทอัพที่มา disrupt ธนาคารตอนนี้มันกลับมานะครับอันนี้น่าสนใจมากถ้าจะพูดถึงกันเรื่องนี้ระยะยาวๆนะครับ แฟชั่นเองนะครับแฟชั่นก็มีการโตขึ้น สี่ห้า ปีในตลอด สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ด้านของด้านท่องเที่ยวเนี่ย ก็เขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยจะโตขึ้นประมาณ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นมุสลิมโดยโดยแม้กระทั่งที่เป็นโซโล่นะครับก็นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวคนเดียวอยากจะเดินทางคนเดียวตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ก็เดินทางคนเดียวแต่ว่าก็ยังต้องการที่ท่องเที่ยวที่เป็น ฮาลาล travel โรงแรมที่มีความปลอดภัยสถานที่ที่ที่ไม่ใช่แหล่งบันเทิงอบายมุขต่างๆเหล่านี้อันนี้ก็จะก็ก็ถูก risk ขึ้นมาแล้วก็มีเว็บไซต์มากมายที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของฮาลาล travel booking ได้บนนี้นะครับเรื่องของการเดินทางต่างๆแล้วก็เรื่องของฮาลาลมีเดียนะครับก็พูดไปละก็ก็โตขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่อง cosmetic ที่พูดสักครู่สังเกตว่า cosmetic เนี่ยจะโตขึ้นประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พอๆกับ Finance นะครับซึ่งซึ่งมีการเจริญเติบโตของทั้งสองอุตสาหกรรมมากๆอันนี้คือภาพรวมของอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับ ด้านเศรษฐกิจฮาลาลนะครับทีนี้ต้องพูดถึงเรื่องของด้าน อนาคต future future นี่เป็นสิ่งที่บอกบอกได้เลยไม่ว่าจะคุยกับ ซี อี โอ คนไหนหรือว่าคุยกับใครเนี่ยก็จะ ตอบได้ยากนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราบอกว่า ประมาณการสัก สี่ห้า ปีจะเกิดอะไรขึ้นได้แม้กระทั่งเมื่อก่อนเราพูดถึงว่าเทรนด์โลกของสิบปีหน้าตอนนี้เราพูดถึงว่าสามปีข้างหน้าบางทีเรายังเหนื่อยเลยว่าสามปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างทุกอย่างเกิด disruption กันรวดเร็วมากเราเห็นคนที่เพิ่งอ่านหนังสือ พิมพ์เมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วณวันนี้เราเดินเข้าไปหาหนังสือพิมพ์อ่านเราไม่เห็นแล้วนะครับเราเห็นคนส่งสคสเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วณวันนี้ทุกคนส่งการอวยพรผ่านไลน์เราดูหนังนะครับ ช่องสามห้าเจ็ดปัจจุบันนี้แม้กระทั่งดิจิทัลทีดิจิทัลทีวีมาเพียบเลยแถมไม่พอตอนนี้มีพวกสตรีมมิ่งออนไลน์ใครใช้ Apple Netflix อะไรมากมายก็ถูก disrupt ไปค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นสังเกตได้ว่าการ disrupt เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องของไม่ดีอย่างเดียวนะครับก่อให้เกิดคอนเทนต์ใหม่ๆเกิดเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถสร้างรายได้ได้ในอนาคตเยอะแยะเลย นั่นคือโลกของอนาคตแล้วก็เรื่องของ disruption ทีนี้ ก็มีการคาดการณ์กันหลายเรื่องเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการทำ disruption กับเทคของของ ของอุตสาหกรรมฮาลาลนะครับเอาผมยกตัวอย่างเล่นๆนะครับอาจจะเอาเป็นไว้เป็นประเด็นในการ discussion ในการคุยกันต่อไปนะครับเราก็ไม่รู้จริงๆว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไรยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเราพูดถึงเนื้อนะครับเนื้อที่เกิดจากห้องแลบ นะครับซึ่งบางคนบอกว่ามันจะเป็นไปได้ไงแล้วเนื้อในห้องแลบมันมันจะออกมากินได้จริงๆเหรอซึ่งปัจจุบันนี้เรามีแฮมเบอร์เกอร์ที่เรียกว่า impossible meat นะครับ impossible meat เนี่ยเอ่อ future meat เป็นต้น ที่ไม่ใช่เวแกนนะครับเราจะเห็นเนื้อที่ทำจากเบอร์เกอร์ที่ทำจากพืช plant based meat เนี่ยอันนี้อันนี้เราเห็นละ เค เอฟ ซี McDonald's ตอนนี้เราเราสามารถไปซื้อสิ่งนี้ได้อยู่แล้วตอนนี้เราพูดถึงเนื้อที่เราเอาเซลล์บางเซลล์มาจากวัวแล้วเอามา เพาะเลี้ยงในในหลอดในในห้องแลบ แล้วก็เกิดกลายกลายเป็นเบอร์เกอร์เลย โดยที่วัวไม่ได้ตายไม่ถูกเชือดเป็นต้นนะและอย่างนี้เราเราพูดถึงเรื่องอุตสาหกรรมฮาลาลมันเป็นไปได้ไหมนะครับมันฮาลาลไหมอะไรเงี้ยก็ก็แน่นอนก็ต้องเป็นผู้รู้เป็นคนให้คำตอบแต่ว่านี่คือคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ อุตสาหกรรมการเลี้ยงวัวนะครับในประเทศไทยก็ส่งออกวัวส่งออกอันนี้ก็ก็จะต้องถูกเปลี่ยนไปนะครับ ในอุตสาหกรรมของเรื่องของการเงินนะครับตอนนี้เราพูดถึงการเงิน fiat money ก็คือเรื่องของเงินที่เป็นที่เป็นธนบัตรนะครับตอนนี้เราพูดถึงเรื่องของ wallet แต่ก็ยังเป็นเงินอยู่ดีเรา เราจะพูดถึงคริปโตถ้าเราทุกคนจะรู้จักก็คือ บิตคอยน์นะครับบิตคอยน์ก็เป็นแค่เหรียญด้านเดียวของคริปโตแต่คริปโตเนี่ยก็เป็นเงินสกุลที่เป็นดิจิตอล นะครับก็จะถูกเอามาใช้แล้วก็จะมีคำถามว่าฮาลาลคริปโตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับใครจะเป็นคนออก regulation ใครจะเป็นคนบอกว่าอะไรคือฮาลาลคริปโต มุสลิมสามารถถือคริปโตสกุลใดได้บ้างอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ challenge แล้วก็ท้าทายอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็มุสลิมในอนาคตนะครับรวมถึงการลงทุนการระดมเงินเนี่ยที่เราพูดเราจะได้ยินเรื่องเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยถ้าอยากได้เงินเราต้องไปธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจอะไรบางอย่างเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเราบอกว่าเราใช้ crowdfunding ก็คือเรามีไอเดียต่างๆเราโพสต์บนอินเทอร์เน็ตมีคนโอนเงินมาให้เราแล้วเราเอาไปทำธุรกิจเราทำธุรกิจเสร็จแล้วเอาเงินคืนให้เขาเนี่ยก็คือ crowdfunding นะครับเรามี Islamic crowdfunding นะครับปัจจุบันนี้โตมากในมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็ในพวกตะวันออกกลางนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยแน่นอนฮะการสร้างอสังหาริมทรัพย์การสร้างคอนโดต่างๆถ้าถูกต้องตามหลักของชาริอะห์หรือว่าฮาลาลเนี่ย เราจะมี Islamic crowdfunding แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องเดินไปที่ธนาคารอันนี้เป็นสิ่งที่ธนาคารค่อนข้างกลัวแล้วก็กลัวมากๆจนกระทั่งจะต้อง disrupt ตัวเอง รวมไปถึงการยืมเงินกันเองนะ peer to peer lending โดยที่ปราศจากดอกเบี้ยแต่เป็นการ การันตีการันตีว่าจะมีการคืนเงินกันนะครับอันนี้เรา ที่ผ่านมาเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเพิ่งอนุมัติการยืมเงินเป็นเรียกว่า peer to peer ก็คือยืมกันโดยตรงนะโดยที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ผ่านผ่านแอปพลิเคชันโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันกันมาแล้วแล้วฟ้องร้องกันได้ตามกฎหมายด้วยนะครับก็ถามว่า Sharia compliance ก็คือการยืมเงินอย่างไรที่เป็นไปตามชาริอะห์นะครับ เอ่อเรื่องของแม้กระทั่งเรื่องของแฟชั่นเองก็ก็ตามนะครับเรามีปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นแฟชั่นมุสลิมที่เป็น ไนกี้เองก็ทำพวกฮิญาบนะครับต่อไปคำถามว่าเอ้ยพวกผ้าฮิญาบหรือชุดนักชุดชุดนักวิ่งหรือว่าชุดว่ายน้ำของมุสลิมผู้หญิงเนี่ย อีกหน่อยชุดพวกนี้มันจะเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับเราเห็นพวกนี้อยู่แล้ว smart watch wearable device ชุดอะไรที่เชื่อมต่อมือถือได้แน่นอนครับโลกของอุตสาหกรรมฮาลาลก็จะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของโลจิสติกเราสั่ง Grab สั่งอะไรต่างๆเหล่านี้ฮาลาล Grab นะครับก็จะเกิดขึ้นการส่งสินค้าผ่านโดรนอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นก็ก็เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ยังมีประเด็นท้าทายแล้วก็มีประเด็นให้คิดแล้วก็ให้ค้นหาอีกมากมายนะครับในเรื่องของการ อุตสาหกรรมฮาลาลนะครับกับโลกแห่งอนาคตนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับ
โหฮาลาลไซวีคนะคะ นับว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะ เป็นการรวบรวมนะคะ นักศึกษาจากหลาย ๆ มหาวิทยาลัยด้วยกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ถือว่าเป็นเวทีให้กับน้องๆ ได้ฝึกประสบการณ์ แล้วก็ฝึกการนำเสนอในบทบาทนักวิทยาศาสตร์ รุ่นใหม่ในอนาคตกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ
เช่นเดียวกันครับสำหรับในช่วงของดรวินัยทอล์กท่านอาจารย์ภราดรก็ได้พูดถึงเศรษฐกิจฮาลาลในอนาคตไปแล้ว หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับความรู้ไปมากพอสมควรนะครับ
กลับมารับชมสาระดีๆได้ทุกวันนะคะ กับรายการวิถีรอมฎอนปีที่ หก ออกอากาศทุกวันเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สี่นาฬิกาทางททบห้าค่ะ
ใช่แล้วครับ อย่าลืมนะครับ ตื่นมากินข้าวโซฮดกันแล้ว เปิดทีวีและเปิดรายการวิถีรอมฎอนทางช่อง ห้า กันนะครับสำหรับวันนี้ผมและฟิรดาวนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เล็งเห็นถึงความสำคัญ และมีความห่วงใยประชาชนอย่างยิ่งในเรื่องนี้ จึงได้จัดสรรเจ้าหน้าที่เพื่อส่งมอบแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโรค ที่มีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ทำความสะอาดมือ เพื่อให้มีความปลอดภัยในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้ ทั้งนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ส่งมอบแอลกอฮอล์ดังกล่าวให้กับมัสยิดทั่วประเทศค่ะ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
สำคัญที่สุดในเรื่องการป้องกันโรคโควิดนั้นก็คือเรื่องของการล้างมือ การป้องกัน ทีโซนของเรา ก็คือบริเวณดวงตา จมูกและก็ปาก ในการที่จะไม่ให้รับเชื้อ เชื้อที่เข้ามาเนี่ยจะผ่านเข้ามาทางด้านหน้า ผ่านเข้าทางปากทางจมูก แล้วก็ทางดวงตาเยื่อบุตาของเรา การใส่หน้ากากจะมีความสำคัญ การไม่เอามือที่สกปรกเนี่ยไปสัมผัสใบหน้า โดยเฉลี่ยเนี่ยเราจะสัมผัสใบหน้าของเรา สิบเก้า ครั้งต่อวัน แล้วก็บนมือของเราทั้งวันเนี่ยนะครับจะมีเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ถ้ารวมทั้งไวรัสด้วยเนี่ยก็พบว่ามีประมาณ สิบ ล้านตัวมหาศาลเลย แล้วเราก็ไปสัมผัสใบหน้า แล้วมันก็ผ่านเข้าไปสู่ระบบร่างกายของเรา ในที่สุดก็ทำให้เกิดการก่อโรค วันนี้เป็นปัญหาอย่างมาก ในวันนี้นะครับทางศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยร่วมกับสถาบันมาตรฐานฮาลาลแห่งประเทศไทยร่วมกับทางสำนักจุฬาราชมนตรีและคณะกรรมการกลางอิสลามประเทศไทยรวมทั้งร่วมกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดและกรรมการอิสลามประจำมัสยิดหลายแห่งวันนี้เราทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะแจกสิ่งที่เราเรียกกันว่า พี พี อี หรือ Personnel Protective Equipment ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ในการป้องกันโรคโควิดทางนักวิทยาศาสตร์ของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลเนี่ยเราเตรียมน้ำยานะแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เตรียมเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับในการที่จะแจกไปตามมัสยิดต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่กำลังมีปัญหามากแล้วก็แจกไปในพื้นที่ภาคกลางในฐานะที่ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ในฐานะที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลทำงานทางด้านนี้เราก็สร้างความเข้าใจผมก็สร้างความเข้าใจผ่านทาง Facebook ผ่านทางรายการทีวีในขณะเดียวกันก็เข้าไปแนะนำพวกเราว่าจะต้องป้องกันอย่างไรกิจกรรมที่เราทำเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงอย่างไรนะจะป้องกันป้องกันในลักษณะแบบไหนสิ่งที่เราทำมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือเรื่องของการสร้างความเข้าใจ
ท่านผู้ชมคะรายการวิถีรอมฎอนปี หก โดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีข่าวดีมาบอกนะคะ กับบททดสอบแฟนพันธุ์แท้รายการวิถีรอมฎอนปี หก เพียงท่านผู้ชมตอบคำถามท้ายรายการประจำวัน และร่วมเล่นเกมง่ายๆ ที่ Facebook วิถีรอมฎอนโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรามีเสื้อสวยๆ แจกทุกวันวันละหนึ่งรางวัลซึ่งเราจะประกาศรายชื่อหลังจากสิ้นสุดการออกอากาศนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ พลาดไม่ได้ค่ะกับกิจกรรมดีๆที่วิถีรอมฎอนปี หก มีให้ท่านค่ะ